สวัสดีค่ะ สวัสดีแม่แม่ FC ทุกท่านนะคะ วันนี้เราก็มาเกี่ยวหญ้านะคะ วันนี้เรามาเกี่ยวหญ้าใบข้าวให้น้องๆช้างนะคะ สวยมากๆเลยนะคะ เยอะมากๆเลยนะคะ ตอนนี้ ก็เกี่ยวได้เยอะพอสมควรแล้วนะคะ หญ้าสวยๆเลยนะคะ หญ้าใบข้าวนะคะ หญ้าธรรมชาตินะคะ สวยมากๆเลยนะคะ เยอะด้วยนะคะ วันนี้ ตอนเช้าประมาณสัก6 โมงเช้านะคะ แล้วก็ขับรถหาหญ้าเกี่ยวให้น้องช้างนะคะ ก็ขับมาเรื่อยๆนะคะ ก็มาเจอหญ้าทุ่งนี้พอดีนะคะ สวยมากๆเลยนะคะ ตอนนี้เราก็กำลังเกี่ยวกันนะคะ เกี่ยวก็ได้เยอะพอสมควรแล้วนะคะ ก็ได้ครึ่งหนึ่งแล้วนะคะ ครึ่งหนึ่งแล้วนะคะ
พอได้กินในวันๆครับเนาะ
ขอให้น้องช้างได้กิน วันนี้เราจะเกี่ยวไปไว้ให้น้องช้างได้กินสัก2 วันนะคะ วันนี้เราจะเกี่ยวไปเยอะพอสมควรหน่อยนะคะ เพราะว่าหญ้าที่นี่ก็เยอะอยู่นะคะแล้วอีกอย่างหนึ่งมันก็ไกลด้วยนะคะ เราก็จะเกี่ยวไปเยอะๆหน่อยนะคะ วันนี้ สวยงามมากๆเลยนะคะ วันนี้เราก็มาเกี่ยวกัน3 คนนะคะ นี่นะคะ ก็เกี่ยวได้เยอะพอสมควรแล้วนะคะ นี่นะคะ เราเกี่ยวได้เยอะพอสมควรแล้วนะคะ ใกล้ๆหญ้าก็มีต้นสับปะรดด้วยนะคะ เยอะมากๆเลยนะคะ แต่ไม่รู้เจ้าของอยู่ตรงไหนนะคะ เยอะมากๆเลยต้นสับปะรดนะคะ ไม่เจอเจ้าของเขานะคะ ถ้าเจอเจ้าของเขาก็จะขอซื้อเขานะคะ ตรงนี้สวยมากๆเลยนะคะ ต้นสับปะรดเยอะมากๆเลยนะคะ เราก็เข้ามาในป่าลึกพอสมควรนะคะ วันนี้ เข้ามาลึกพอสมควรนะคะ อ่ะพ่อควานเกี่ยวอยู่ เกี่ยวเยอะเลยพ่อควาน
เหนื่อยแล้ว
เหนื่อยหรือยัง
เหนื่อยแล้วครับผม
<laughs> เริ่มจะเหนื่อยแล้ว ก็ฝนตก3 วัน 4 วันที่แล้วนะคะหญ้าตอนนี้ก็เริ่มจะสวยนะคะ
เริ่มพอได้เลยครับผม
เริ่มมีหญ้าขึ้นมาหน่อยนะคะ เริ่มมองทางไหนก็เริ่มเขียวชอุ่มนะคะ น้องช้างก็จะได้ทานหญ้าที่
อย่ามีครับแต่คะแนน
เขียวๆนะคะ
ไม่ค่อยมีครับคะแนน
<laughs> ก็เยอะอยู่นะคะหญ้าเยอะมากๆ เกี่ยวไม่หมดหรอกค่ะ นี่ก็
เอาไว้วันหลังบ้างครับไม่เกี่ยววันหลังบ้างครับ
เอาไว้ทานวันหลังบ้างนะคะ ตอนนี้ก็ เริ่มจะสายๆแล้วน้องช้างของเราก็จะเริ่มร้อนแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเกี่ยวพอ อีกสัก5 หอบ 10 หอบ ก็จะกลับบ้านแล้วนะคะ ตอนนี้ก็แดดก็เริ่มจะส่อง เดี๋ยวน้องช้างอยู่ที่บ้านตากแดดร้อนนะคะ พาน้องช้างเข้าร่มนะคะ แม่ควานก็พูดไปด้วยเหนื่อยไปด้วย ไอไปค่อยละหัวเนาะ ตุ่มละ ไอต้องเลือกไอไปค่อยเข็นดะมานานเนาะ ค่อยเดือดละ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะ วันนี้ก็มาเกี่ยวหญ้าถ่ายคลิปให้แม่ๆได้ชมหญ้าสวยๆนะคะ วันนี้นะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้ด้วยทำคลิปต่อๆไปนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ